สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ กับเรามาตามผลออกวันที่ 16 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับฮานอยนะครับ ครับทุกแนวทางที่ผมลงให้นะครับ ก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับ ก็เรามาดูผลกันก่อนนะครับ ผลออกของวันที่ 16 นะครับ ก็เป็นของเมื่อวานนี้นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษผมให้ เด่นที่ 9 กับ 8 นะครับ ก็ใครนำ8ไปวิ่งไปลูดนะครับก็ เข้าที่ล่างนะครับ เข้าที่ 8 2 นะครับ เข้าที่ 8 ตัวนี้นะครับ ส่วนตัวเจาะเนาะก็ผิดไปแต้มหนึ่งนะครับ ผมจับไปที่ 8 1 นะครับ ออก 8 2 ส่วนข้างบนออก 6 4 6 นะครับ 6 4 6 ก็ถือว่า พิเศษเด่นในสูตรนะครับ เด่นในสูตรก็เข้าที่ 8 นะครับ ก็ไปกันต่อที่ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติ ออก 0 3 4 9 0 0 3 4 9 0 ก็ ถือว่าหลุดนะครับ ปกติ หลุด แต่ชุดวินถ้าใครนำไปวินในนี้เข้านะครับ เข้าที่ 3 4 นะครับ แต่ส่วนตัวนี้วินไม่เข้าเนาะวินเข้า 8 8 6 ไม่มี 4 นะครับ ตัวนี้ไม่มี 4 เรามาดู VIP นะครับ ปกติหลุดนะครับ มาดูผลออก VIP ออก 184 32 1 มานะครับ แต่ว่าไป อยู่หลักร้อยเป็นเลขวิ่งนะครับ ถ้าใครวิ่ง ก็ได้นะครับ1นะครับแต่ถ้าว่าใครไม่ได้วิ่งไปลูดก็ น่าจะหลุดเนาะลูดอ่ะ ครับ ส่วนจับคู่ก็มีแค่8 5 8เนาะเพราะว่าเลขเด่นผมมันหลุดนะครับ ของเขาเป็น4แต่ว่าตัวประกบก็เข้าที่8นะครับ8 4เนาะถ้าวินกันก็ได้แค่1กับ8ตัวนี้ก็ได้6กับ8ขาดไปอย่างละตัวจนตัวนี้วินเข้า3 4นะครับ ครับเรามาดูแต้มรวม3นอยพิเศษปกติ VIP ก็ ผม ชอบที่8นะครับเรามาดูนะครับแล้วเข้านอยไหนมั่ง ก็8ก็เข้าที่พิเศษนะครับเข้าที่ล่างนะครับถือว่ามานะครับใครนำไปวิ่งไปลูดนะครับ8แต้มรวม3นอยนะครับ ก็ถือว่าเข้า ส่วน9 8ปกติไม่มี8นะครับปกติไม่เข้าส่วน VIP เข้า8เหมือนกันนะครับก็ถือว่ามา2นอย8ตัวที่ผมชอบนะครับแนะนำสมาชิก FC ว่าผมชอบ8ถ้าใครนำ8ไปวิ่งไปลูด3นอยก็ น่าจะเข้า2นอยเนาะพิเศษ V ส่วน9นะครับใครนำ9ไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าที่พิเศษนะครับ9เข้าที่พิเศษ ก็ถือว่าแต้มรวมนะครับมาครบ ทั้ง3นอยเลยนะครับใครนำไปวิ่งไปลูด นะครับ แต่ตัวเจาะวันนี้ไม่เข้าเนาะตัวเจาะไม่เข้าอันนี้ ครับเรามาตามกันต่องวดวันที่17นะครับวันที่17เดือน5พ.ศ. 2567นะครับ ก็ก่อนที่จะไปรับแนวทางนะครับก็ขอพูดนิดนึงนะครับว่า อาเหม่งเลขมารวยนะครับไม่มีเพจ ไม่ได้ลงแนวทางทาง Facebook ไม่ได้ลงแนวทาง TikTok นะครับไม่ได้เล่นนะครับ ก็รับชมแนวทางช่องทางเดียวคือช่อง YouTube นะครับอาเหม่งเลขมารวยเท่านั้นนะครับ ครับก็ตามเดิมนะครับก็เป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับก็เอาผลที่ออกของงวดที่แล้วนะครับมาหาเลขเด่นนะครับ แล้วก็มาหาแต้มรวมแล้วก็ชุดจับคู่เท่านั้นนะครับ ก็ทุกแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับบางทีตัวที่ผมเน้นนะครับมันก็อาจจะไม่เข้านะครับก็อาจจะไปเข้าตัวที่ไม่ได้เน้นก็ได้นะครับ ก็ถือว่าถ้าว่าเลข2ตัวนะครับผมให้2ตัว ก็ให้วิ่งติดไว้นะครับให้วิ่งติดไว้ ถ้าใครนำแนวทางไปใช้นะครับก็ให้วิ่งติดไว้นะครับติดส่วนสูตรของผมส่วนใหญ่มันจะเน้นที่บนนะครับถ้ามันลงล่างก็ถือว่าเราไม่มีโชคเนาะ เพราะว่าผมแนะนำสมาชิกแนะนำ FC ทุกท่านก็ให้วิ่งบนนะครับ2ตัวก็ติดไว้กันไว้นะครับ ส่วนใครจะลูดนะครับก็ลูดก็ใช้เด่นในสูตรลูดก็ได้นะครับปกติ VIP เป็นเลขเด่นในสูตรนะครับที่ผมให้ ส่วนแต้มรวม มันก็3นอยนะครับทั้ง3นอยมีโอกาสมาทุกนอยนะครับแต้มรวม ใครจะนำไปวิ่งไปลูดนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับก็ พิจารณานะครับพิจารณาเอาเนาะว่าใครชอบไม่ชอบก็ผ่านนะครับใครชอบก็ นำไปใช้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับเพราะว่าเป็นสูตรคิดสูตรคำนวณนะครับว่าไม่มีใครรู้ผลออกนะครับ ดังนั้นผมก็ลงแนวทางตามสูตร เท่านั้นนะครับ ครับเรามาเข้ากันเลยเนาะฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษวันนี้ ผมให้เด่นวิ่งรูดที่5กับ8นะครับ เด่นวิ่งรูดที่5กับ8ส่วนตัวเจาะนะครับเจาะให้3ชุดนะครับชุดแรกผมจับให้ที่58เลยนะครับ วันนี้ตัวประกบก็ถ้าใครเล่น5ก็ รูด5ตาม 5ตามหลังเลยนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับผมจับให้ที่8นะครับ80ส่วนตัวที่3นะครับ82ครับก็ผมก็แนะนำสมาชิกนะครับว่าตัวประกบอยู่ด้านหลังนะครับผมจับให้5ตัวเดียวนะครับก็มีแค่58ถ้าท่านจะจับชุดเต็ม6ชุดนะครับก็มี58 50 52นะครับส่วนผมจับที่8ก็มี85 80 82นะครับ เรามาดู3ตัว3ตัวจับให้ชุดหนึ่งนะครับจับที่682จากนั้นผมเน้นให้ที่8นะครับ พิเศษเน้นให้ที่8ครับชุด3ตัวก็682กลับไปกันต่อที่ แนวทางฮานอยปกตินะครับปกติวันนี้ให้เด่นวิ่งรูดที่ ให้เด่นวิ่งรูดที่5กับ7 5กับ7นะครับก็จับให้3ชุดนะครับ มี73 73 74แล้วก็จับให้ที่52นะครับ ก็จับชุดเต็มก็73 74 72นะครับส่วน5ก็53 54ผมจับแนว52นะครับ ชุด3ตัวก็547หรือ574ก็ได้นะครับ574หรือ547ก็ได้นะครับ เรามาดูตัวเน้นตัวนี้ผมเน้นให้ที่ เลข7เน้นให้ที่เลข7นะครับ ส่วน3ตัวครับ5 7 4นะครับใครจะเอา3ตัวไปตัดเล่นก็ได้นะครับถ้าว่าไม่มันก็มีอยู่ในนี้ปนกันอยู่ในนี้เห็นไหมครับ ชุดวินก็ทั้งหมดนะครับตัวไหนซ้ำกันตัดออกนะครับก็จะเหลือชุดวินอย่างละตัวนะครับก็รวมกันแล้วก็ได้หลายประมาณ 4-5 ตัวบางชุดก็น้อยบางชุดก็มากนะครับแล้วแต่ตัวประกบแล้วก็ ครับเรามาดูเลขเด่น VIP นะครับมากันต่อที่ VIP นะครับ VIP ผมให้เด่นที่8กับ4นะครับ8กับ4ก็ จับให้3ชุดนะครับก็มี ผมเน้นที่8นะครับมี4 1เน้นที่4นะครับ4 1 4 2แล้วก็4 3ครับผมเน้นที่4ไม่ชอบ4จับที่8นะครับก็จะเป็น8 1 8 2แล้วก็8 3ชุด3ตัว3ตัวผมจับให้ที่5 4 2นะครับ5 4 2เน้นในที่4นะครับไม่ชอบ4จับ8นะครับ ก็มี8แล้ว8 1 8 2 8 3นะครับ เรามาดูแต้มรวมมันก็ ถ้าจับครบทุกตัวมันจะได้6ชุดนะครับได้6ชุด เรามาดูแต้มรวม แต้มรวมวันนี้ผมให้รูดที่2กับ8อันนี้ผมชอบนะครับ ผมชอบ8 8น่าจะมาอีกรอบเนาะเมื่อวานนี้8ก็มา2นอย กับพิเศษกับ VIP เมื่อวานนี้8แต่วันนี้ผมก็ชอบ8อยู่นะครับ8น่าจะยังอยู่นะครับ ส่วนแต้มรวมนะครับแต้มรวมมันก็มีโอกาสมาทั้งคู่นะครับมีโอกาสมาทั้งคู่2ก็ใช่ว่าจะไม่มานะครับแต่นี่ตัวที่ผมชอบไปที่8นะครับ3นอย ครับใครจะนำไปวิ่งไปรูด2ตัวนี้ก็ได้นะครับ3นอยนะครับก็มีโอกาสมาเหมือนกัน ครับ ครับเรามาดูกันเบิ้ล กันเบิ้ลผมจับให้ที่ 66นะครับ22แล้วก็88สังเกตกันเบิ้ลนะครับกันเบิ้ลตัวไหนที่ติดนะครับตัวไหนที่ติดเบิ้ลพยายามซื้อตัวที่ติดเบิ้ลด้วยนะครับ วันนำไปใช้ที่เบิ้ลอย่างพิเศษมี8ก็ระวังติด8เบิ้ลนะครับ ส่วน ปกติไม่มีนะครับปกติไม่มี ก็ VIP มี8ก็ระวัง8เบิ้ลนะครับ ก็ เหมือนกันนะครับ2ตัวระวัง88ครับเรามาทวนกันอีกรอบนะครับวันที่17เดือน5พ.ศ. 2567นะครับ ฮานอยพิเศษผมให้เด่นที่ <coughs> 5 กับ 8 เน้นที่ 8 นะครับส่วนตัวเจาะก็มี 58 80 แล้วก็ 82 ชุด 3 ตัวก็ 682 ครับ ไปกันต่อที่ฮานอยปกติฮานอยปกติให้เด่นที่ 5 กับ 7 นะครับให้เด่นที่ 5 กับ 7 ก็เน้นในที่ 7 นะครับเจาะที่ 73 74 แล้วก็ 52 นะครับชุด 3 ตัวก็ 574 นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอย VIP ให้เด่นที่ 8 กับ 4ครับเน้นที่ 4 ส่วนตัวเจาะก็ 41 42 43 นะครับชุด 3 ตัว 542 นะครับแต้มรวม 3 น้อยนะครับพิเศษปกติ VIP ให้เด่น ให้รูดที่ 2 กับ 8 นะครับผมชอบที่ 8 นะครับวันนี้ก็ใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ 17 เดือน 5 พ.ศ. 2567 นะครับโชคดีทุกท่าน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ